ได้รับเกียรติจากค่ายบั้งไฟของทีมงานแหลมเจริญจากเมืองค้อ เลข 25 55 นั่นคือเลขกำกับ ขึ้นสูงสูง ลงซาซา ตกใกล้ๆ ได้หลายๆ ขอให้ทีมงานจงโชคดี
สาม สอง หนึ่ง ไป
ไป ไป มาดไหนสักได้เบิ่งกันไป การเดินทางถือว่าดีมาก
ได้ 400 กว่า แหลมเจริญนะครับ บนฟ้า
เดินทางดีเยี่ยม
25 55 ถึง 36
ไปทางไหนหลายที่
พระอาทิตย์ทรงกลด
สบายใจ
มาเบิ่งจาก โอ้ย เบิ่งจากองศาแล้วก็สิไปทางบ้านเมือดนะครับ บ้านเมือดได้รับฟังคุณ
แม่น
ครับ สิไปฟังคุณละครับ แล้วอยู่ใต้ฐานลงไป ถือลงไปเลย โยก
50
กำลังสิโยกนะครับ
สวยงามแต่เริ่มต้น
ครับ บั้งไฟของเมืองเพชรสุพรรณขยับนะครับ มาแล้ว มาตรฐานมากๆ ของทีมงานเหลืองหางขาวโกวินเบิกฟ้า เตรียม
ครับ เลขกำกับ 36
ตำแหน่งหางในพระอาทิตย์ทรงกลด
25 55 นะครับ
ระบบการเผาไหม้ถือว่าเผาแฮง
ตอนนี้ลม
ครับ เบิ่งกันไปนะครับ เบิ่งกันไปนะ
ลมแฮงดี
จางออก จางออก ไปบังเสยไว้ผม
บ่จะมีเห็นอยู่
สวยงาม กำลังออกมา อยู่ฝั่งขวาของเมฆขาวน้อยๆ คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ นิ่มๆ 250 ผ่าน
อีก 100 โปรดติดตามครับ
น่าจะนะ มันมีก้อนใหญ่ไหลมาอยู่ โผล่เลยพ่อผม
ยังชัดเจนตลอดท่าน
สวยงาม อ่ะ ออกมาแล้วนะครับ ฝั่งนี้ก็ออกแล้ว โอ้ ดีไปแบบนี้
ครับ
เส้นเทาดำ
ๆ ครับ เบิ่งเลข 80 นะครับ เบิ่งเลข 80 เลยนะครับ
80 ไปหา 90 เลยนะครับ
ครับผม ก้อนเทาๆ น้อยๆ หางกำลังจะเคี่ยนเข้าไป
ครับผม
ไอ้ทีคือ
ก้อนใหญ่กว่าหมู่ครับ ผ่านลงมาทางด้านซ้าย
ไปลูกไป บ่ได้อึ่งไข่ดอก ฟังพ่อใหญ่ที่เราออกเวลากับพ่อดอก โอ้ย เอาซ้อนแต่เพิ่นสี่คักเนาะเบิ่ง
คอยโยกคอยลดระดับเบาๆ นิ่มๆ แน่นอน
ครับ
เปิดหัวได้สุดยอดนะครับ แหลมเจริญ มื้อนี้ยอดเยี่ยมนะครับ
กับแหลมเจริญปกติแล้วบ่ลูกๆ ที่
เตอร์ 400 พอดี
ครับ บั้งแรกนะครับ เปิดหัวสวยงามมากๆ